The Gamma Rays หัวข้อนำเสนอ ความหมายของรังสีแกมมา คุณสมบัติของรังสีแกมมา แหล่งกำเนิดและการค้นพบของรังสีแกมมา การนำรังสีแกมมาไปใช้ประโยชน์ อันตรายของรังสีแกมมา และการป้องกันรังสีแกมมา ความหมายของรังสีแกมมา รังสีแกมมาคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานสูงที่มีความยาวคลื่นสั้นที่สุด และมีความถี่สูงที่สุดเกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ในอะตอมที่เปลี่ยนจากสถานะพลังงานสูงไปสู่สถานะพลังงานต่ำ หรือจากธาตุกัมมันตรังสี และมีอำนาจทะลุทะลวงสสารได้ลึกกว่ารังสีชนิดอื่น คุณสมบัติของรังสีแกมมารังสีแกมมามีคุณสมบัติหลักคือเป็นรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานสูงมากมีความยาวคลื่นสั้นที่สุด และมีความถี่สูงที่สุดจึงมีอำนาจทะลุทะลวงสูง ซึ่งหมายความว่าสามารถผ่านวัตถุหนาแน่นอย่างตะกั่วและคอนกรีตได้ และมีมวลและประจุเป็นศูนย์ความถี่ของรังสีแกมมามีค่ามากกว่า 10 ยกกำลัง 19 เฮิรตซ์ความยาวคลื่นน้อยกว่า 10 พิโคเมตร แหล่งกำเนิดและการค้นพบของรังสีแกมมารังสีแกมมามีแหล่งกำเนิดหลักๆ 2 ประเภทได้แก่1แหล่งกำเนิดธรรมชาติ การสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีนิวเคลียสของธาตุที่ไม่เสถียรปล่อยรังสีแกมมาออกมาเมื่อสลายตัว รังสีคอสมิกอนุภาคพลังงานสูงจากอวกาศทำปฏิกิริยากับชั้นบรรยากาศโลกทำให้เกิดการผลิตรังสีแกมมาปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์เช่นการระเบิดของซูเปอร์โนวาบริเวณรอบหลุมดำและดาวนิวตรอน ปรากฏการณ์ธรรมชาติบนโลกเช่นฟ้าผ่า 2 แหล่งกำเนิดเทียม การสลายตัวของไอโซโทปกัมมันตรังสีที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นโคบอลต์ 60 ที่ใช้ในการแพทย์และอุตสาหกรรม กระบวนการทำลายล้างคู่เมื่ออิเล็กตรอนและโพซิตรอนมาพบกันจะเกิดการแผ่รังสีแกมมาออกมา การใช้ในทางการแพทย์เช่นการฉายรังสีเพื่อการรักษา การใช้ในการเกษตรเช่นการปรับปรุงพันธุ์พืชและการควบคุมแมลงศัตรูพืช การค้นพบรังสีแกมมาเกิดขึ้นในปี 1900 โดยนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสปอนวินลาด พอล วิลเลต ขณะที่เขากำลังศึกษากัมมันตภาพรังสีจากธาตุเรเดียมในปี 1903 เออร์เนสต์ รัตเทอร์ฟอร์ดได้ตั้งชื่อรังสีชนิดนี้ว่าแกมมา การนำรังสีแกมมาไปใช้ประโยชน์ รักษามะเร็ง ใช้ลำแสงรังสีแกมมาเข้มข้นสูงเพื่อทำลายเซลล์มะเร็งโดยลดผลกระทบต่อเนื้อเยื่อปกติ การถนอมอาหารช่วยยับยั้งการงอกของผักและผลไม้ชะลอการสุกและบานและทำลายพยาธิ ใช้กล้องโทรทัศน์ที่ตรวจจับรังสีแกมมาในการศึกษาแหล่งกำเนิดรังสีแกมมาในอวกาศเช่นดวงอาทิตย์หลุมดำหรือดวงดาวนิวตรอนเพื่อทำความเข้าใจโครงสร้างของจักรวาล การตรวจสอบคุณภาพ ใช้เทคนิคการถ่ายภาพรังสีอุตสาหกรรม radiography เพื่อตรวจสอบความสมบูรณ์ของวัสดุเช่นการหารอยร้าวในรอยเชื่อมของท่อส่งน้ำมันหรือก๊าซ อันตรายของรังสีแกมมาทำลายเซลล์และ DNA รังสีแกมมามีพลังงานสูงและสามารถทำลายเซลล์รวมถึงโมเลกุล DNA ภายในเซลล์ได้ เพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็ง การทำลาย DNA ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของการเกิดโรคมะเร็ง ความเสียหายต่ออวัยวะและระบบอื่นๆ รังสีแกมมาสามารถทะลุผ่านร่างกายได้ และทำลายอวัยวะภายในทำให้เกิดความเสียหายในระดับอวัยวะ หรือทำให้ระบบล้มเหลวได้ การป้องกันรังสีแกมมาหลักการป้องกันรังสีแกมมา ลดเวลาที่ใช้ในบริเวณที่มีรังสีให้น้อยที่สุดเนื่องจากปริมาณรังสีที่ได้รับจะเพิ่มขึ้นตามเวลา รักษาระยะห่างจากแหล่งกำเนิดรังสีให้มากที่สุดเพราะปริมาณรังสีจะลดลงอย่างมากเมื่อระยะห่างเพิ่มขึ้น ใช้วัสดุที่เหมาะสมเพื่อดูดซับรังสีแกมมา ตะกั่วเหล็กหนาหรือคอนกรีตหนา เป็นวัสดุที่ใช้กันทั่วไปในการป้องกันรังสีแกมมา วัสดุที่มีความหนาแน่นสูง เช่นตะกั่วเหล็ก หรือยูเรเนียมที่หมดสภาพมักใช้ในทางการแพทย์หรืออุตสาหกรรม